อี พี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ สี่สองสามห้าทับสองพันหกสิบเจ็ด พนักงานอัยการ จังหวัดน่าน โจทก์ นางลอเรือกับพวก โจทก์ร่วม นางสาว ต่อเต่า จำเลย คดีสืบเนื่องมาจากศาลชั้นต้น พิพากษาลงโทษจำเลย ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สามร้อย พระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม อนุ สอง อนุ สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบตรีวรรคท้ายเดิม วงเล็บที่ถูก วรรคสามด้วย เป็นกรรมเดียว เป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบตรี วรรคท้ายวงเล็บเดิม ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ จำคุก สี่ ปี และปรับ หกหมื่น บาท จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา เจ็ดสิบแปด คง จำคุก สอง ปี และปรับ สามหมื่น บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้ สาม ปี ให้คุมความประพฤติของจำเลย มีกำหนด สาม ปี โดยให้จำเลยไปรายงานตัวต่อ พนักงานคุมประพฤติ สี่ ครั้ง ภายในกำหนดเวลาดังกล่าว กับให้จำเลยกระทำกิจกรรมบริการสังคม หรือสาธารณประโยชน์ ตามที่พนักงานคุมประพฤติเห็นสมควร มีกำหนด สามสิบหก ชั่วโมง ให้จำเลยชำระหนี้แก่โจทก์ร่วมทั้งสาม ตามสัญญาประนีประนอมยอมความ ลงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้ถือเป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไข ของการคุมประพฤติด้วย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของจำเลย สำหรับคดีส่วนแพ่ง ศาลชั้นต้น พิจารณาสัญญาประนีประนอมยอมความ ฉบับลงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเห็นว่า ชอบด้วยกฎหมาย จึงพิพากษาตามยอมให้คดีเป็นอันเสร็จเด็ดขาด ตามสัญญาประนีประนอมยอมความนั้น ค่าราชธรรมเนียม ในส่วนคดีแพ่งให้เป็นพับ ต่อมาโจทก์ร่วม ที่หนึ่งและที่สอง ยื่นคำร้องว่า เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งครบกำหนดชำระค่าเสียหายงวดแรก ตามสัญญาประนีประนอมยอมความ ลงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่โจทก์ร่วมที่หนึ่ง และที่สอง จำนวน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ปรากฏว่า จำเลยนำเงินมาชำระเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันเป็นการผิดเงื่อนไข ในการคุมประพฤติจำเลย จึงขอให้ศาลชั้นต้นเปลี่ยน การรอการลงโทษจำคุกเป็นลงโทษจำคุกจำเลยตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้เปลี่ยน รอการลงโทษ จำคุกเป็นลงโทษจำคุกจำเลย ตามที่โจทก์ร่วมที่หนึ่งและที่สอง มีคำร้องขอ ทั้งหมายจับจำเลย มาบังคับโทษ ตามคำพิพากษา จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษายืน จำเลยฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อ ในคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ภาคห้า อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดีนี้ศาลชั้นต้นเห็นว่า จำเลย ไม่ชำระหนี้ให้แก่ผู้เสียหายตามสัญญาประนีประนอมยอมความ ซึ่งศาลชั้นต้นกำหนดเป็นเงื่อนไข เพื่อคุมความประพฤติ ของจำเลยไว้ เป็นกรณีที่จำเลยไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติที่ศาลกำหนด ตามประมวลกฎหมายยามาตรา ห้าสิบหก เมื่อศาลชั้นต้น มีคำสั่งยกเลิกการคุมประพฤติ และให้ลงโทษจำคุก ที่รอการลงโทษแก่จำเลยดังนี้ จำเลย มีสิทธิอุทธรณ์คำสั่งนั้นได้ และเมื่อศาลอุทธรณ์ภาคห้ามีคำพิพากษาแล้ว คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคห้าย่อมเป็นที่สุด ตามพระราชบัญญัติคุมประพฤติพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สามสิบสี่ วรรคสอง จำเลยจะฎีกาไม่ได้ การที่จำเลยยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้น ขอให้รับรองให้ ฎีกา ในปัญหาข้อเท็จจริง และผู้พิพากษาที่พิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคห้ามีคำสั่งว่า ข้อความที่ตัดสินเป็นปัญหาสำคัญ อันควรสู่ศาลสูงสุด จึง อนุญาตให้ฎีกามานั้น ไม่ชอบด้วยบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าว ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัย พิพากษายกฎีกาของจำเลย กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก ผู้ใดกระทำความผิดซึ่งมีโทษจำคุกหรือปรับ และในคดีนั้นศาลจะลงโทษจำคุกไม่เกินห้าปีไม่ว่าจะมีโทษปรับด้วยหรือไม่ก็ตามหรือลงโทษปรับ ถ้าปรากฏว่าผู้นั้น อนุหนึ่ง ไม่เคยรับโทษจำคุกมาก่อนหรืออนุสอง เคยรับโทษจำคุกมาก่อน แต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดระหูโทษหรือเป็นโทษจำคุก ไม่เกินหกเดือนหรืออนุสาม เคยรับโทษจำคุกมาก่อน แต่พ้นโทษจำคุกมาแล้วเกินกว่าห้าปี แล้วมากระทำความผิดอีก โดยความผิดในครั้งหลัง เป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดระหูโทษ และ เมื่อศาลได้คำนึงถึงอายุประวัติ ความประพฤติสติปัญญาการศึกษาอบรม สุขภาพ ภาวะแห่งจิตนิสัยอาชีพ และสิ่งแวดล้อมของผู้นั้น หรือสภาพความผิด หรือการรู้สึกความผิดและพยายามบรรเทาผลร้ายที่เกิดขึ้น หรือเหตุอื่นอันควรปราณีแล้ว ศาลจะพิพากษาว่าผู้นั้นมีความผิดแต่รอการกำหนดโทษ หรือกำหนดโทษแต่รอการลงโทษไว้ไม่ว่า จะเป็นโทษจำคุกหรือปรับ อย่างหนึ่งอย่างใดหรือทั้งสองอย่าง เพื่อให้โอกาสกับตัว ภายในระยะเวลาที่ศาลจะได้กำหนด แต่ต้องไม่เกินห้าปีนับแต่วันที่ศาลพิพากษา โดยจะกำหนดเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติของผู้นั้นด้วยหรือไม่ก็ได้ มาตรา ห้าสิบหก วรรคสอง เงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติของผู้กระทำความผิดตามวรรคหนึ่ง ศาลอาจกำหนดข้อเดียว หรือหลายข้อตามควรแก่กรณีได้ดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง ให้ไปรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานที่ศาลระบุไว้เป็นครั้งคราว เพื่อเจ้าพนักงานจะได้สอบถามแนะนำ ช่วยเหลือ หรือตักเตือนตามที่เห็นสมควรในเรื่องความประพฤติหรือการประกอบอาชีพ หรือจัดให้มีกิจกรรมบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์ อนุสอง ให้ฝึกหัดหรือทำงานอาชีพอันเป็นกิจลักษณะ อนุสาม ให้ละเว้นการคบหาสมาคม หรือการประพฤติใดอันอาจนำไปสู่การกระทำความผิดในทำนอง เดียวกันอีกอนุสี่ ให้ไปรับการบำบัดรักษาการติดยาเสพติดให้โทษ ความบกพร่องทางร่างกายหรือจิตใจ หรือความเจ็บป่วยอย่างอื่น ณสถานที่ และตามระยะเวลาที่ศาลกำหนด อนุห้า ให้เข้ารับการฝึกอบรมณสถานที่และตามระยะเวลาที่ศาลกำหนด อนุหก ห้ามออกนอกสถานที่อยู่อาศัย หรือห้าม เข้าในสถานที่ใด ในระหว่างเวลาที่ศาลกำหนด ทั้งนี้ จะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออุปกรณ์อื่นใด ที่สามารถใช้ตรวจสอบหรือจำกัดการเดินทางด้วยก็ได้ อนุเจ็ด ให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน หรือเยียวยาความเสียหายโดยวิธีอื่นให้แก่ผู้เสียหาย ตามที่ผู้กระทำความผิดและผู้เสียหายตกลงกัน อนุแปด ให้แก้ไขฟื้นฟู หรือเยียวยาความเสียหายที่เกิดแก่ ทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อม หรือชดใช้ค่าเสียหายเพื่อการดังกล่าว อนุเก้า ให้ทำทานบน โดยกำหนดจำนวนเงินตามที่ศาลเห็นสมควรว่า จะไม่ก่อเหตุร้ายหรือก่อให้เกิดเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่น หรือทรัพย์สิน อนุสิบ เงื่อนไขอื่นๆตามที่ศาลเห็นสมควรกำหนดเพื่อแก้ไข ฟื้นฟู หรือป้องกันไม่ให้ผู้กระทำความผิดกระทำหรือมีโอกาสกระทำความผิดขึ้นอีก หรือเงื่อนไขในการเยียวยาผู้เสียหายตามที่เห็นสมควร มาตรา ห้าสิบหก วรรคสาม เงื่อนไขตามที่ศาลได้กำหนดตามความในวรรคสองนั้น ถ้าภายหลังความปรากฏแก่ศาลตามคำขอของผู้กระทำความผิด ผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้นั้น ผู้อนุบาลของผู้นั้น พนักงานอัยการ หรือเจ้าพนักงานว่า พฤติการที่เกี่ยวแก่ การ คุมความประพฤติของผู้กระทำความผิดได้เปลี่ยนแปลงไป เมื่อศาลเห็นสมควร ศาลอาจ แก้ไขเพิ่มเติม หรือเพิกถอนข้อหนึ่งข้อใดเสียก็ได้ หรือจะกำหนดเงื่อนไขข้อใดตามที่กล่าวในวรรคสอง ที่ศาลยังไม่ได้กำหนดไว้เพิ่มเติมขึ้นอีกก็ได้ หรือ ถ้ามีการกระทำผิดฐานบน ให้นำบทบัญญัติมาตรา สี่สิบเจ็ด มาใช้บังคับโดยอนุโลม พระราชบัญญัติ คุมประพฤติ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สามสิบสี่ ในกรณีที่ศาลเห็นว่า ผู้ถูกคุมความประพฤติไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข เพื่อการคุมความประพฤติตามที่ศาลกำหนด หรือพฤติการที่เกี่ยวกับการคุมความประพฤติของผู้ถูก คุมความประพฤติเปลี่ยนแปลงไป และศาล ได้มีคำสั่งแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาหรือคำสั่งเกี่ยวกับการลงโทษ ให้ศาลแจ้งให้พนักงานคุมประพฤติทราบ หากการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น เป็นผลร้าย แก่ผู้ถูก คุมความประพฤติมากขึ้น ผู้ถูกคุมความประพฤติมีสิทธิอุทธรณ์ คำสั่ง แก้ไขเปลี่ยนแปลงนั้นได้ มาตรา สามสิบสี่ วรรคสอง คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ให้เป็นที่สุด